สวัสดีครับ อยู่ผมต้นวีอานะครับ ช่วงนี้ก็มาพูดคุยอัปเดตผลการแข่งขันที่น่าสนใจครับ ประจำวันจันทร์ที่ 25 สิงหากันหน่อยนะครับ เริ่มกันที่สรุปผลไทยลีกนะครับ เมื่อวานที่ผ่านมากันหน่อยครับ บุรีรัมย์ยังคงฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับบิโซลี่เองช่วยทำแฮตทริกครับไล่ถล่มอุทัยธานีไป 5-1 ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงนะครับ แล้วก็สุโขทัย FC นะครับปลดล็อกชัยชนะเกมแรกได้สำเร็จ หลังเอาชนะการท่าเรือไป 1-0 จากการยิงของจอห์นบัตโจนะครับ ส่วนในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเมื่อวานนี้ก็มีผลการแข่งขันที่น่าสนใจหลายคู่นะครับคริสตัลพาเลซนะครับเปิดบ้านเจ้ากับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 1-1 แบ่งแต้มกันไปครับขณะที่เอเวอร์ตันนะครับประเดิมสนามใหม่นะฮะเอาชนะไบรตันไป 2-0 ครับแล้วก็ปิดท้ายที่คู่ดึกครับฟูแล่มครับเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 1-1 นะครับผมก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้นะฮะถือว่าแมนยูนั้นมีโอกาสหลายที่เลยนะฮะโดยเฉพาะจากการได้จุดโทษในช่วงครึ่งแรกของบรูโน่ เฟอร์นันด์สนะฮะแต่ว่ายิงเหินข้ามคานออกไปนะฮะก็ครึ่งหลังมาก็แมนยูเองมาได้ประตูฮะลูกแรกก่อนที่จะมาเสียท่าให้ฟูแล่มไล่ตีเสมอไปแล้วก็จบกันไป 1-1 นะครับส่วนลาลิกาสเปนนะครับเมื่อคืนนี้เรอัลมาดริดครับบุกไปถล่มเรอัลโอเบโด 3-0 นะฮะโดยคิเลียนเอ็มบัปเป้นั้นยิงคนเดียว2ประตูครับทำให้ทีมคว้าชนะ2นัดรวดในฤดูกาลนี้นะฮะ ส่วนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกหลังจากจบ เลกแรกไปนะฮะเดี๋ยววันนี้จะมีอีกหนึ่งคู่ด้วยก็ตอนนี้เองอัปเดตล่าสุดนั้นอาร์เซนอลนะฮะนำเป็นจ่าฝูงมี6คะแนนเท่ากับสเปอร์ครับแต่ประตูได้เสียเนี่ยดีกว่าขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยังคงไร้ชัยชนะต่อไปนะฮะแล้วก็มีรายงานด้วยนะครับว่าแมนยูนั้นมีโปรแกรม5นัดถัดไปที่ต้องเจอกับทีมแข็งแกร่งอย่างแมนซิตี้แล้วก็เชลซีนะฮะ ส่วนวันนี้เองครับสำหรับโปรแกรมแข่งขันฟุตบอลนะฮะวันจันทร์ที่ 25 สิงหาคมนั้นก็ยังมีพรีเมียร์ลีกนัด Monday Night ด้วยนะฮะคู่ใหญ่กับนิวคาสเซิลพบกับลิเวอร์พูลตอนตี 2นะนอกจากนั้นเองก็ยังมีเกาโชซีอาร์ลิกาสเปนแล้วก็ ลีกเล็กลีกรองอื่นๆนะครับซึ่งวันนี้เองช่วงคุยก่อนเกมเนี่ยเดี๋ยวจะมีคู่ไหนมาฝากกันก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ